สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ เก้าร้อยสามสิบสาม พรรคหมิง ต้าซือคงเอ้อซือคงและศิษย์เกือบร้อยคนของพรรคส้นจิ้งต่างก็มารวมตัวกันที่เรือนแห่งหนึ่งในจวน การต่อสู้ด้านนอกไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับพวกเขามากนัก เมื่อครู่นี้เหล่าศิษย์ของพรรคส้นจิ้งต่างก็มองเห็นจางลั่วเฉินแสดงพลังคุกคามออกมาเขาใช้กำลังคนเพียงคนเดียวจัดการอาวุธเซียนของผู้อาวุโสทั้งสามคนของตำหนักโลหิตมังกร ตอนนี้จางลั่วเฉินมาปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขาแน่นอนว่าต้องได้รับสายตาเทิดทูนบูชามากมายนับไม่ถ้วน ในโลกคุนหลุนมีแต่ผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ล้วนแต่ได้รับการเคารพและเทิดทูน ยิ่งไปกว่านั้นจางลั่วเฉินยังช่วยชีวิตพวกเขาไว้ด้วย แววตาของจางลั่วเฉินมีประกายแสงเซียนจางๆและกวาดตามองทุกคน เขาพบว่าศิษย์เหล่านั้นของพรรคส่วนจิ้งต่างก็เป็นคนอายุน้อยที่มีความสามารถและพรสวรรค์ในระดับหนึ่งไม่ถือว่ายอดเยี่ยมแต่ก็นับได้ว่าอยู่ในระดับกลางค่อนไปข้างสูง ในนั้นยังมีบางคนที่มีพลังแฝงอยู่ด้วยไม่น้อยหากว่าฟูมฟักอย่างตั้งใจไม่แน่ว่าอาจจะสามารถทะยานไปได้เลย หากว่าสามารถทำให้พวกเขายอมรับได้ และฟูมฟักพวกเขาก็จะสามารถกลายเป็นคนของจางลั่วเฉินได้ จางลั่วเฉินยืนอยู่ต่อหน้าพวกเขา และกล่าวเปิดประเด็นขึ้นมาแล้วกล่าวว่า และในคืนนี้ตำหนักโลหิตมังกรน่าจะถูกกวาดล้างแล้วนับจากนี้ไปผู้เจ้าได้รับอิสระและไม่ต้องกังวลอะไรอีก ได้ยินดังนี้ศิษย์ของพรรคส่วนจิ้งเหล่านั้นต่างก็ตื่นเต้นขึ้นมาและดีใจกันจนน้ำตาไหล ภายในหนึ่งวันผ่านอุปสรรคใหญ่ในชีวิตติดๆกันถึงสองครั้งศิษย์อายุน้อยบางส่วนในนั้นต่างก็ควบคุมอารมณ์ของตนเองไม่ได้และนั่งลงไปชันเข่าข้างหนึ่งบนพื้น พร้อมกับโขกหัวคารวะให้กับจางลั่วเฉิน ขอบคุณผู้อาวุโสมากที่ช่วยแก้แค้นให้กับพรรคส่วนจิ้งบุญคุณของผู้อาวุโสพวกเราจะไม่มีทางลืมแน่ ตำหนักโลหิตมังกรที่มีชื่อเสียงเฉาโชนั่นในที่สุดก็ต้องเจอกับการแก้แค้น แม้ว่าหน้าตาของจางลั่วเฉินจะดูอายุน้อยมากแต่ว่าศิษย์เหล่านั้นของพรรคส่วนจิ้งก็ยังคงเชื่อว่าเขาจะต้องเป็นครึ่งเซียนที่มีอายุมากคนหนึ่งแน่มีแต่คนที่มีการฝึกฝนสูงส่งถึงจะสามารถดำรงตนไม่แก่เฒ่าได้และรักษารูปโฉมของตนเองให้อ่อนเยาว์ได้ ดังนั้นพวกเขาจึงเรียกจางลั่วเฉินว่าผู้อาวุโส จางลั่วเฉินไม่ได้อธิบายแล้วกล่าวว่า วันนี้พวกเจ้าทั้งหมดมีทางเลือกสองอย่างหนึ่งพวกเจ้าออกไปจากเมืองเฮยได้และก้าวไปสู่หนทางการฝึกฝนเส้นใหม่ สองพวกเจ้าสามารถเลือกที่จะกลับเข้ามาในพรรคของข้าได้และมาฝึกฝนกับข้าข้าสามารถให้สถานที่ฝึกฝนกับพวกเจ้าได้ และยังมีทรัพยากรฝึกฝนจำนวนมากกับคัมภีร์ฝึกฝนชั้นสูงด้วย ทุกๆระยะหนึ่งจะมีครึ่งเซียนกับเซียนไปบรรยายให้พวกเจ้าฟังข้าเชื่อว่าภายในสามปีพวกเจ้าทุกคนจะสามารถกลายเป็นผู้แข็งแกร่งได้ ยิ่งต้นพฤกษาเทียนฟ้าเติบโตขึ้นพื้นที่ในโลกของบนภาพก็กว้างขวางขึ้นเรื่อยๆและได้ก่อกำเนิดชีวิตขึ้นมีสมุนไพรวิเศษเจริญเติบโตกลายเป็นพื้นที่ฝึกฝนที่แท้จริง และเพราะอย่างนี้จางลั่วเฉินจึงได้เตรียมจะให้โลกของบนภาพมีสิ่งมีชีวิตและกำลังคนมากขึ้นอีกหน่อย ขณะเดียวกันก็อยากจะใช้โอกาสนี้สร้างกองกำลังที่เป็นของตนเองด้วย เงื่อนไขที่จางลั่วเฉินกล่าวมาแน่นอนว่าทำให้ศิษย์ของพรรคส่วนจิ้งสนใจมาก อย่างไรพวกเขาอยู่ในพรรคส่วนจิ้งก็ไม่สามารถได้เรียนวิชาและคัมภีร์ฝึกฝนชั้นสูงได้อยู่แล้ว นอกจากนี้ยังน้อยครั้งนักที่จะได้รับคำชี้แนะจากครึ่งเซียน วันนี้พรรคส่วนจิ้งถูกทำลายลงไปแล้วพวกเขาก็กลายเป็นผู้ฝึกฝนกระจัดกระจายไร้พรรค วันหลังหนทางในการฝึกฝนก็ยิ่งยากลำบากมากขึ้น ผู้ฝึกฝนขั้นเซียนคนหนึ่งยินดีรับพวกเขาเอาไว้สำหรับพวกเขาแล้วนี่ถือว่าเป็นที่พักพิงที่ไม่เลวเลย ในนั้นมีศิษย์หญิงหน้าตางดงามบางคนที่ถามว่า ข้าขอถามผู้อาวุโสว่าพรรคมีชื่อว่าอะไรเหรอ เหล่าศิษย์พรรคคนอื่นของพรรคส่วนจิ้งแม้ว่าจะตัดสินใจแล้วว่าจะติดตามฝึกฝนกับจางลั่วเฉินแต่ว่าก็ยังรู้สึกแปลกใจและสงสัยว่าพวกเขากำลังจะเข้าไปในพรรคอย่างไร จางลั่วเฉินนิ่งไปครู่หนึ่งแล้วจึงกล่าวมาว่า พรรคหมิง และในวันนี้เองจางลั่วเฉินก็ก้าวข้ามผ่านก้าวแรกที่เขาคิดมาตลอดและก่อตั้งพรรคที่เป็นของตนเองขึ้นมา แน่นอนว่าพรรคหมิงในวันนี้เพียงแค่รับเอาคนอายุน้อยที่มีพรสวรรค์ที่นับว่าพอใช้ได้มาเท่านั้น ยังไม่สามารถเทียบเคียงกับหมิงถังที่รุ่งโรจน์ได้ สามปีต่อไปนี้ศิษย์รุ่นแรกของพรรคหมิงจะฝึกฝนอยู่ในโลกของม้วนภาพตลอด ด้านนอกสามปีเวลาในโลกของม้วนภาพก็คือสามสิบปี อาศัยทรัพยากรในโลกของม้วนภาพเวลาสามสิบปีพวกเขาต่างก็โตขึ้นมาหมดแล้วและกลายเป็นยอดฝีมือชั้นหนึ่งได้ แน่นอนว่าพรรคหมิงในวันนี้ยังขาดยอดฝีมือระดับสูงที่เป็นหัวใจหลักจางลั่วเฉินถือเป็นคนหนึ่งและหันชิวที่กำลังจะเลื่อนไปถึงขั้นครึ่งเซียนอีกหนึ่งที่นับว่าเป็นผู้แข็งแกร่ง นอกจากนี้แล้วก็มีเสี่ยวเคยกระต่ายกลืนโคชสารและมาวานอนสัตว์อีกสามตัวต่างก็มีความสามารถใช้ได้ ส่วนผู้ราชาจันทราโลหิตนั้นอย่างไรก็ยังไม่ได้ยอมรับจางลั่วเฉินทั้งหมดจึงยังไม่นับรวมนางเข้าไป มู่หลงเย่เองก็ถือว่าซื่อสัตย์กับจางลั่วเฉินมากทว่านางอยู่กลุ่มอีถังผินเมืองเฮยถึงได้สามารถแสดงกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดได้เพราะฉะนั้น จางลั่วเฉินจึงยังต้องคงรอต่อไป รอให้ถึงโอกาสที่เหมาะสมแล้วค่อยดึงเอามู่หลงเย่เข้ามาในพรรคหมิง อาศัยกำลังของพรรคหมิงในตอนนี้จริงๆแล้วก็เพียงพอที่จะเทียบเคียงกับตระกูลเซียนที่อ่อนแอหน่อยได้เพียงแต่ยังขาดไพ่ตาไปหน่อยเท่านั้น ช่วงแรกนี้จางลั่วเฉินเองก็ไม่ได้รีบร้อนขยายอำนาจของพรรคหมิงนักเพราะว่าสิ่งที่เป็นจุดด้อยสำหรับพวกเขาก็คือการฝึกฝนที่ยังไม่แข็งแกร่งพอ พัฒนาการฝึกฝนต่างหากที่เป็นเรื่องสำคัญที่สุด จางลั่วเฉินอยู่ในโลกของม้วนภาพและเอาโลหิตเทพออกมาหนึ่งหยดจากนั้นก็เริ่มหลอมรวมเขาพยายามที่จะพัฒนาการฝึกฝนของตนเองขึ้นไป ตอนที่มู่หลงเย่กลับมานั้นจางลั่วเฉินก็ได้หลอมรวมโลหิตเทพไปแล้วสองหยดการฝึกฝนของเขาพัฒนาขึ้นไปอีกเล็กน้อย เป็นยังไงบ้าง จางลั่วเฉินถาม มู่หลงเย่เอากล่องทองออกมาสองกล่องและมาวางไว้ตรงหน้าของจางลั่วเฉินจากนั้นจึงเปิดออกเผยให้เห็นหัวคนที่ชุ่มไปด้วยเลือด หัวสองหัวนั้นก็คือเจ้าตำหนักโลหิตมังกรและคุณชายโลหิตมังกร ศูนย์กลางของผู้ฝึกฝนชั่วของตำหนักโลหิตมังกรไม่มีใครรอดชีวิตสักคนเดียว ทั้งหมดต่างก็ถูกฆ่าตายกระทั่งเขามังกรโลหิตเองก็ยังจมลงไปใต้ดินไม่ได้ทิ้งร่องรอยอะไรไว้เลย มู่หลงเย่เช็ดเลือดบนข้อมือและกล่าวเสียงเรียบ จางลั่วเฉินเดินไปข้างกายของคุณชายโลหิตมังกร และมองอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นจึงได้สามสิบหกแปรเปลี่ยนไร้แบบและร่องรอยออกมา เปรี้ยเปรี้ย รูปร่างหน้าตาบุคลิกของเขาเปลี่ยนไปในระยะเวลาสั้นๆเปลี่ยนแปลงไปจนน่าตกใจไม่นานก็เหมือนกับคุณชายโลหิตมังกรไม่ผิดเพี้ยน ทุกอย่างไร้ที่ติ ดวงตาของมู่หลงเยี่ยเผยความตกใจออกมาแล้วกล่าวว่า วิชาแปลงโฉมของรัชทายาทงดงามไร้ที่ติจริงๆอย่าว่าแต่ราชาเวทหมิงไห่เลยต่อให้พ่อของคุณชายมังกรโลหิตอย่างกู้เชี่ยยังมีชีวิตอยู่คิดว่าก็คงแยกไม่ออกแน่ และมู่หลงเยี่ยก็กล่าวเบี่ยงประเด็นไปว่า รูปร่างหน้าตาและบุคลิกเปลี่ยนไปได้แต่ว่าคัมภีร์การฝึกฝนยากจะเปลี่ยนได้จุดนี้นับว่ายุ่งยากไม่น้อย จางเฉินถามว่าคุณชายโลหิตมังกรฝึกฝนคัมภีร์ฝึกฝนอะไรล่ะ มันคือคัมภีร์ฝึกฝนระดับปีศาจขั้นสูงอย่างหนึ่งและยังเป็นคัมภีร์ฝึกฝนที่เป็นหลักของตำหนักโลหิตมังกรด้วยมีชื่อว่าคัมภีร์โลหิตมังกร มู่หลงเยี่ยกล่าว จางเฉินนึกย้อนขึ้นมาตอนที่คุณชายโลหิตมังกรลงมือมีวิญญาณมังกรโลหิตตัวหนึ่งพุ่งออกมาจากร่างจริงๆและทำให้กำลังของเขาเพิ่มขึ้นมา จางเฉินถามว่าหาคัมภีร์โลหิตมังกรเจอไหม มู่หลงเยี่ยพยักหน้าและหยิบเอาเกล็ดสีแดงโลหิตขนาดประมาณฝ่ามือชิ้นหนึ่งออกมาจากกำไลมิติแล้วส่งให้จางลั่วเฉิน จางลั่วเฉินรับมาและจึงเห็นว่าบนผิวของเกล็ดนั้นมีแสงสว่างราวกับกระจก มันสามารถสะท้อนเงาร่างของคนได้ ในเกล็ดมังกรมีปราณมังกรที่บริสุทธิ์มากแผ่ออกมา ดังนั้นจึงเป็นไปได้ว่ามันอาจจะเป็นมังกรโลหิตเซียนตัวหนึ่งก็ได้ ฟับ จางลั่วเฉินส่งปราณเซียนเข้าไปในเกล็ดผิวของเกล็ดมีตัวอักษรมากมายปรากฏขึ้นมานั่นก็คือการฝึกฝนทั้งสิบขั้นของคัมภีร์โลหิตมังกร อ่านได้สองชั่วยามจางลั่วเฉินก็จำเนื้อหาทั้งหมดของคัมภีร์โลหิตมังกรได้และยังเข้าใจเคล็ดเจ็ดขั้นได้อย่างทะลุปรุโปร่ง จางลั่วเฉินเก็บเกล็ดมังกรไปแล้วยิ้มไม่น้อยสมแล้วที่เป็นคัมภีร์ฝึกฝนขั้นปีศาจระดับสูงที่เรียนรู้ได้ มู่หลงเย่เห็นท่าทีของจางลั่วเฉินดูผ่อนคลายจึงถามว่าหรือว่ารัชทายาทจะมีแผนการรับมือแล้วเหรอ จางลั่วเฉินพยักหน้าแล้วกล่าวว่า ตัวของคัมภีร์โลหิตมังกรคือวิญญาณมังกรหนึ่งตัวเมื่อหลอมรวมเข้ามาในร่างเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็จะใช้เลือดในการหล่อเลี้ยงวิญญาณมังกรทำให้สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับร่างได้ที่บังเอิญคือช่วงนี้ข้าเพิ่งจะได้รับวิญญาณมังกรที่แข็งแกร่งมามากตัวหนึ่ง กำลังคิดว่าจะหลอมรวมมันแล้วเอามาฝึกฝนฝ่ามือมังกรข้าวสารขั้นที่สิบอยู่พอดีขอแค่ในร่างของข้ามีวิญญาณมังกรก็สามารถแสร้งฝึกฝนว่าฝึกฝนคัมภีร์โลหิตมังกรได้อย่างง่ายดายพอที่จะปิดบังได้บ้าง เพื่อให้สามารถไปที่สำนักโลหิตเทพได้เร็วขึ้นวันนั้นจางลั่วเฉินจึงออกไปจากหยวนฟู่เพียงลำพังแล้วไปที่ศักดิ์สิทธิ์โจว่านคนเดียว มู่หลงเยี่ยไม่ได้ไปพร้อมกับจางลั่วเฉินแต่ว่าอยู่ที่หยวนฟู่นี้ชั่วคราวเพื่อเก็บกวาดคนที่เหลือของสำนักมังกรโลหิตเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นภัยภายหลัง ก่อนเดินทาง จางลั่วเฉินก็ให้ต้าซือคงและเอ้อซือคงอยู่กับมู่หลงเยี่ยก่อนชั่วคราว รอให้ไปถึงที่ศักดิ์สิทธิ์โจว่านก่อนแล้วค่อยไปลงกับพวกเขา นอกจากนี้จางลั่วเฉินยังกำชับมู่หลงเยี่ยว่าให้ช่วยหาร่องรอยของหลิงเฟยวี่ด้วยหากว่ามีข่าวจะต้องรีบบอกเขาทันที เมื่อจัดการทุกอย่างเสร็จแล้วจางลั่วเฉินก็เปลี่ยนกลับไปเป็นคุณชายโลหิตมังกรเขานั่งอยู่บนหลังของเสี่ยฮวยแล้วออกไปจากหยวนฟู่ เสี่ยฮวยกางปีกสีดำทั้งสองออกบินไปเหนือชั้นเมฆหลายพันจ้างและแสดงความเร็วสูงสุดออกมา จากความเร็วของเจ้าเสียเวลาแปดวันพวกเราควรจะไปถึงที่ศักดิ์สิทธิ์โจว่านได้ เวลาแปดวันพอที่จะให้ข้าหลอมรวมวิญญาณมังกรได้ จางลั่วเฉินลอบคำนวณในใจ เสี่ยวเฮยทำน้ำตานองหน้าแล้วกล่าวว่า
หยวนฟู่กับที่ศักดิ์สิทธิ์โจวานอย่างน้อยก็ต้องมีระยะห่างกันถึงสองล้านลี้จอมยุทธทั่วไปเกรงว่าทั้งชีวิตก็คงข้ามผ่านพื้นที่ไกลอย่างนี้ไปไม่ได้ นอกจากเจ้าจะเดินทางทั้งวันทั้งคืน ถึงจะสามารถไปถึงได้ในแปดวัน
จางลั่วเฉินกล่าว ใช่สิ เดินทางทั้งวันทั้งคืนไม่หยุดเลย จางลั่วเฉินมีลางสังหรณ์ว่าเซียนหนังสือสาวตกลงไปในเหวลึกไร้ขอบเขต แต่ก็อาจจะยังไม่ตาย ดังนั้นไม่ว่าอย่างไร เขาก็ต้องรีบไปที่นั่นให้เร็วที่สุดให้ได้ หากว่านางยังไม่ตายล่ะ แววตาของจางลั่วเฉินมองไปทางสำนักโลหิตเทพแล้วถอนหายใจออกมายาวๆ ในใจก็รู้สึกตำหนิตนเองและรู้สึกผิดมาก และยังมีความหวังอยู่น้อยๆและก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ